โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคนแอบรักกันบ้างว่าคนแอบรักของชาวธาตุไฟจะเป็นไงบ้างเนาะ คนที่ชาวธาตุไฟแอบรักแอบชอบอยู่ เขารู้สึกไงกับชาวธาตุไฟบ้างนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นเอาไว้เนาะ คนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแอบรักแอบชอบอยู่ เขารู้สึกไงกับชาวธาตุไฟบ้างเอ่ย ขอสี่ใบค่ะ คนที่คุณแอบรักอยู่ต้องเป็นคนที่เขาก็รู้จักคุณเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณรู้จักเขาอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้อาจจะไม่ได้นะ เพราะว่าบางทีไพ่มันไปไม่ถึงนะคะ ก็ต้องให้เขารู้จักเราด้วยจะได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเนาะ The Star บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อัศวินถือเหรียญบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรสุกกันเนาะ แล้วก็ Justice อาจจะเป็นชาวตุลนะคะ หรือสามถ้วย เอ่อหวานมองว่าชาวธาตุไฟก็แอบวางฟอร์มเหมือนกันหรือเปล่าเอ่ย บางท่านเหมือนหาเหตุผลในการเข้าหาเขาในการพูดคุยกับเขา มีเหตุผลเยอะเหลือเกินนะคะ กว่าเราจะเข้าไปหาเขาในแต่ละที ถ้าถามว่าเขารู้สึกไงเขาก็กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าคุณกำลังจะคิดอะไรกับเขาหรือคุณจะมาไม้ไหนกับเขากันแน่นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีปฏิเสธนะ ก็ก็ได้ก็มาก็ได้ก็พร้อมที่จะ enjoy ไปด้วยกันนะคะ พร้อมที่จะสนุกไปด้วยกัน แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้พิเศษถึงขั้นในอารมณ์ชู้สาวขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือดาบหนึ่งคืออาจจะเคยเจอมาหนักก็ได้ อาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด หรือว่าเคยแบบเปราะบางมาก่อนอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาก็เลยอยู่ในโหมดของการสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมา อาจจะดูไม่ค่อยมีความอ่อนหวานอ่อนโยนหรือว่านุ่มนวลขนาดนั้น ภายนอกอาจจะดูเหมือนคุยได้นะ เปิดรับได้เหมือนกัน แต่ว่าข้างในอาจจะยังมีกำแพงค่อนข้างหนาแน่นอยู่นะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณก็ก็อาจจะมีความสงสัยในพฤติกรรมของคุณเหมือนกัน เดี๋ยวดูซิว่า justice คืออะไรเนาะ เก้าดาบจะเครียดนะคะแปดถ้วย strength เขาน่าจะกลัวความผูกพันนะคะ กลัวความผูกพัน กลัวความสัมพันธ์มันจะ อย่างที่บอกแหละคนคนนี้น่าจะเคยเจอมาหนักเลยทำให้เขาค่อนข้างมีภาวะปิดกั้นตัวเองพอสมควรเนาะถ้าถามว่าสิ่งที่คุณพยายามจะนำเสนอให้กับเขาหรือข้ออ้างที่คุณพยายามเข้าหาเขาเขารู้สึกไงบ้างเขาก็สงสัยในพฤติกรรมของคุณเหมือนกันนะคะแต่ก็ทำให้เขาค่อนข้างจะเครียด เขาในตอนนี้อยู่ในเวอร์ชั่นที่อาจจะยังไม่ได้เปิดรับสักขนาดนั้นนะคะคือสามารถที่จะคุยกันได้สนุกกันได้แต่ว่าอาจจะยังมีเส้นกั้นระหว่างคุณกับเขาอยู่เพราะว่าเขาน่าจะอยู่ในจุดที่หนึ่งคือเขาอาจจะยังมีใครบางคนที่เขายังผูกพันอยู่หรือสองเขากลัวการที่จะผูกพันกันมากเกินไปเขาน่าจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะทีนี้มาดูซิว่าแล้วความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะพัฒนาบ้างหรือเปล่าเอ่ย สองดาบยังไม่แน่ไม่นอนนะคะคิงถือไม้เท้าบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอัศวินถือถ้วยเจ็ดถ้วยมีโอกาสที่เขาจะมองเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกได้นะก็คือพิเศษขึ้นมาในลักษณะที่ก็ดูน่าสนใจดีนะจากตอนแรกที่อาจจะยัง ก็ก็คุยคุยเป็นเพื่อนทำงานด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันหรือมารู้จักกันก็ได้นะ อยู่ในคอนโดเดียวกันหรือในที่เดียวกันที่ต้องเจอกันอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ได้มีปัญหานะคะ แต่ว่าพอวันเวลาผ่านไปก็มีโอกาสว่าคุณจะเป็นหนึ่งในคนที่เขารู้สึกสนใจมากขึ้นนะคะ คือข้อดีของไพ่เจ็ดถ้วยคือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ก็ดีนะสำหรับเขา แต่ว่าข้อเสียก็คือก็อาจจะยังไม่ได้พิเศษถึงขั้นที่จะเอาไขว่คว้าอย่างจริงๆจังๆขนาดนั้นนะคะ กับคนคนนี้อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันเนาะ ถ้าถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหม ถ้าให้ดูในวันนี้ก็มันเป็นการพัฒนาที่มันยังไม่ได้มีเป้าหมายขนาดนั้นนะคะ มันอาจจะเติบโตได้นะ มันอาจจะเติบโตได้มากขึ้น แต่มันยังไม่ได้ถึงขั้นการที่จะ up level ความสัมพันธ์แบบเป็นแฟนกันคบกันวันนี้ยังไม่เห็นนะคะ